สวัสดีค่ะพบกับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้วทุกสัปดาห์เลยทุกวันจันทร์ค่ำๆได้เวลามาดูแลตัวเอง เรื่องของความสวยความงามแล้วก็สุขภาพกันด้วยนะคะคุณหมอขา
ค่ะ
สัปดาห์นี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอาทิตย์ก่อนๆเราคุยเรื่องความสวยความงามกันไปเยอะแล้ว เห็นแว่วๆว่าวันนี้คุณหมอจะคุยเรื่องของสุขภาพกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
รูปร่างเป็นสิ่งสำคัญ
ไม่ใช่ สวยแต่หน้าอย่างเดียวรูปร่างต้องดีด้วยหุ่นต้องเป๊ะ
หุ่นต้องเป๊ะด้วย
เป๊ะเหมือนหน้า
โอ้โห จริงๆนะคะ ถ้าหน้าเป๊ะแล้วหุ่นเจงก็ไม่ได้เหมือนกันแต่จะเป็นประเด็นอะไรเนี่ยคุณผู้ชมรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าช่วงแรกของรายการค่ะ เราจะให้คุณหมอมาคุยข่าวกับประเด็นร้อนๆ ประเด็นที่อยู่ในกระแสกัน หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยอไวเต้เซรั่มบำรุงผิวให้หน้าขาวใสลดกระฝ้าจากประเทศเกาหลี มีข่าวที่เห็นแล้วช็อกค่ะ คุณผู้ชมอาจจะตกใจกับข่าวนี้นะคะ มีคนกินสำลีแล้วก็อัพยา
Oh my god <laughs> กินได้ยังไง
เพื่อเป็นวิธีการลดหุ่นของซูเปอร์โมเดลเขาอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ใช
อันนี้เป็นข่าวจากประเทศรัสเซียนะคะ
่
เขาบอกว่าวงการแฟชั่นตอนนี้นี่โอ้โห ถือว่าเป็นเทรนด์ที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเลย
เสียสุขภาพอย่างมากมาย
ใช่เขาบอกว่านางแบบส่วนใหญ่เนี่ยจะฟิตหุ่นให้กลายเป็นไซส์ศูนย์
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าเขาจะแบบว่าต้องเอวบางร่างน้อยถึงจะใส่แล้วสวย
ใช่ค่ะ คือปกติเนี่ยถ้าเราไปเมืองนอกเราก็จะไซส์แบบถ้าเป็นอเมริกาก็จะ 34 36 ว่าไป ยุโรปก็เบอร์โน้นนี้นั้น อันนี้ไซส์ศูนย์คือ
สี่สอง
ใช่
ศูนย์
เล็กมากค่ะ เป็นนางแบบรัสเซียอายุ 22 ปีนะคะ เธอชื่อดิกเตียนะคะ เธอคนนี้ออกมาเปิดเผยค่ะว่า เธอเองเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางให้ผอมกระรองเหมือนคนขาดสารอาหาร และวิธีการที่ในวงการนางแบบใช้กันคืออดอาหาร อัพยา ไปจนถึงกินสำลีเพื่อไม่ให้รู้สึกหิว แล้วเขาบอกว่าก่อนเดินแบบ 1 สัปดาห์ค่ะ จะอัดบุหรี่วันละซอง กินยาลดความอ้วน กินยาระบาย ฉีดยากระตุ้นการเผาผลาญอาหาร จนทำให้หุ่นเธอกลายเป็นหุ่นผอมกระรอก
สวยจริงหรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิคะคุณหมอคะอีกหนึ่งเคสค่ะ อันนี้ชื่อเป็นพยาบาลด้วยคนนี้แฮร์เรียตสมิธอายุ
อ้าว
26 ปี บอกว่าครั้งหนึ่งเคยเฉียดตายมาแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมคงได้เห็นภาพ เธอเคยเป็นโรคอะนาร็อกเซีย และน้ำหนักผายผอมถึง
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
31 กิโลกรัม 31 นี่ตอนนี้อยู่ป.4 นะคะ 31 เนี่ยค่ะ
<laughs>
<laughs> น่ากลัวมากซึ่งมันถือเป็นค่านิยมที่ผิดไหมคะคุณหมอคะ
มันมากเกินไปหมอว่ามันมากเกินไปใช่เพราะว่ามันมีส่งผลเสียต่อสุขภาพระยะยาวด้วย
ค่ะ
แล้วอย่างเมื่อกี้เคสแรกที่แบบว่าใช้อะไรนะมีอัพยา
ยา สูบบุหรี่
นะสูบบุหรี่นะสูบบุหรี่มันมีสารที่ช่วยทำให้ไม่อยากอาหาร
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีอะไรอีกนะที่เขาใช้
มีกินสำลีเพื่อทดแทนว่าเรากินแล้ว
สำลีโอ้ my god ระบบใช่อันนี้นี่ระบบการย่อยและการดูดซึมเสียหมดแล้วอย่าลืมนะระบบการย่อยและการดูดซึมเนี่ยคือหมอให้ความสำคัญมันเท่ากับความสัมพันธ์รองจากสมองเลย
ค่ะ อื
ถ้ากินสำลีเข้าไประบบการย่อยเสียการดูดซึมเสียสารอาหารที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองก็ต้องไม่มีด้วย
ม ค่ะ อืม
พอไม่มีอีกหน่อยก็จะมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆรวนทั้งระบบเลยใช่
รวนทั้งระบบเลย ค่ะ อืม
ถ้าจะลดความอ้วน
ค่ะ
นะถ้าจะให้หุ่นดี ก็ต้องดูแลสุขภาพ
อื
เพราะว่าสุขภาพที่ดีเนี่ย
ม ค่ะ
จะไม่อ้วนคนที่สุขภาพดีจะไม่อ้วนคนที่อ้วนคือคนที่สุขภาพมีปัญหา
อ๋อ อ๋อ
ไม่ว่าระบบใดระบบหนึ่งมันต้องมีปัญหา
อุ๊ยคุณหมอพูดมานี่มันกลับเหมือนกลับเฟสจากความเชื่อที่เรารู้สึกเพราะเรารู้สึกว่าอ้วนจะทำให้สุขภาพไม่ดีแต่วันนี้
กลับกันใช่ ถูก ถูกต้องอันนี้คือหัวใจเลยใช
ได้ยินจากคุณหม่อว่าจริงๆความอ้วนสะท้อนมาจากการมีสุขภาพไม่ดีอยู่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลดความอ้วนก็คือทำสุขภาพให้ด
ทำสุขภาพให้ดีี
แล้วน้ำหนักคุณจะลดลงเอง
อ๋อเหมือนแบบจุดปิ้งขึ้นมาแบบ
อืม ใช่
เราชอบไปโทษว่าอ้วนกรรมพันธุ์พ่อแม่พาอ้วนลด่ไม่ลงหรอกนี่อ้วนกรรมพันธุ์หรือสองแบบกินเยอะดิเลยอ้วนสามคือไม่ออกกำลังกายไงก็เลยอ้วนแต่จริงๆแล้วอาจจะมีสาเหตุอื่นๆนอกเหนือจากที่แนทพูดไป
ใช่ ใช อืม ใช่ใช่ เยอะด้วยเยอะด้วยใช่เพราะจริงๆเนี่ยสาเหตุจากพันธุกรรมเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะ
เยอะด้วย ค่ะ
ยกเว้นว่าถ้าพ่อกับแม่อ้วนโอกาสที่ลูกจะอ้วนนะเยอะหน่อย
อ๋อ
ส่วนใหญ่แล้วสาเหตุของความอ้วนเนี่ยมันมาจากการใช้ชีวิตของเรามาจากการที่เราใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่เองถึงจะทำให้อ้วน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
โรคจากพันธุกรรมเนี่ยมันมีส่วนแค่ประมาณสัก30%
เท่านั้นเอง
ที่เหลืออีก 70-80%น่ะมันอยู่ที่เราทำยังไง
ค่ะ อื
เราทำยังไงกับตัวเราเองอืม
ม ค่ะ จากข่าวที่เราคุยกันในช่วงนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมค่ะแล้วคุณหมอพูดมาแล้วทำให้แนนแบบอยากคุยต่อวันนี้3ชั่วโมงไม่น่าจะจบเพราะผู้หญิงเราหลักๆกลัวอยู่2อย่างค่ะไม่รวมเรื่องของหัวใจนะคะว่ากลัวแฟนทิ้งอะไรอย่างนี้นะคะไม่กลัวแก่ก็กลัวอ้วน
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพิชิตอ้วนกันด้วยหลักธรรมชาติบำบัดแบบที่คุณหมอบอกไปดูว่าสาเหตุที่แท้จริงมีอะไรและเราจะดูแลตัวเองพิชิตอ้วนพิชิตโรคกันได้ยังไงช่วงหน้านะคะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ Medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมิโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยสนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ Medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร 02-954-9440 1 089-900-6100
ปัญหาภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนจัดเป็นปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพที่สำคัญอันดับต้นๆของประชากรโลก โรคอ้วนสร้างผลกระทบทางสุขภาพทั้งกายและสุขภาพจิต ทั้งผลกระทบแบบเฉียบพลันและผลกระทบแบบเรื้อรัง ประเทศไทยต้องประสบกับสถานการณ์ปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่น โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ภาวะไขมันในเลือดสูง โรคมะเร็ง และโรคหลอดเลือดสมอง ภาวะอ้วนจึงส่งผลให้เกิดโรคเรื้อรัง มีผลต่อคุณภาพชีวิตและความสูญเสียทางเศรษฐกิจ เนื่องจากเพิ่มค่าใช้จ่ายทางสุขภาพ และจากภาวะพิการและการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคุยกับหมออัจจิมาค่ะ และวันนี้คุณหมออัจจิมาคนสวยของเราจะชวนคุยกันในเรื่องของพิชิตอ้วนพิชิตโรค คือแน่นอนไม่มีใครอยากอ้วน อ้วนแล้วไม่สวยบุคลิกไม่ดี
ใช่อ้วนเนี่ยคือโรค
แต่ว่าในทางการแพทย์อ้วนคือโรคใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่อ้วนก็คือโรคชนิดหนึ่ง
คือบางคนอาจจะมองว่าคนอ้วนเราต้องเห็นชัดๆเลยว่ามาแล้วตุ้ยนุ้ยพุงพลุ้ยขาเพลอะไรว่าไป
อืมอืม
แต่จริงๆแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราอ้วนหรือไม่อ้วนคะ
อุ๊ยจริงอ้วนมีหลายประเภทด้วยนะบางคนอ้วนลงพุงอย่างเดียวก็มี
ค่ะ อา
บางคนก็อ้วนทั้งตัวแต่วิธีดูว่าเราอ้วนง่ายๆเนี่ยก็คือใช้ดัชนีมวลกายนะคะอย่างที่เราก็พอจะมีความรู้กันมาบ้างใช่ก็คือเอาน้ำหนักนะคะหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองถ้าสมมุติว่าเกิน25ก็จะถือว่าอ้วนละ
ค่ะ อืม วัดกัน ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะแต่ว่าในคนไทยเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องถึง25ก็ได้ก็จะถือว่ามีเข้าสู่น้ำหนักเกินแล้วนำไปสู่ภาวะอ้วน
ค่ะ นั่นหมายความว่าคนที่อาจจะดูผอมแบบแนอาจจะอ้วนก็ได้
ถูก
ถ้าเรามีดัชนีมวลกายที่เกินมาตรฐาน
ใช่ใช่ก็ต้องมาวัด
ค่ะ
ชั่งน้ำหนักชั่งส่วนสูงแล้วก็ลองดู
คำนวณดู
ใช่คำนวณดู
ทีนี้เนี่ยเราจะเหมือนกับว่าถ้าเรารู้ตัวว่าเราอ้วนเราจะหาสาเหตุเพื่อที่จะไปหาหนทางแก้ได้ง่ายกว่าถูกหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
หมอว่าสำคัญมากนะการรักษาความอ้วนที่ถูกวิธีคือต้องหาสาเหตุ
อืม ค่ะ
ว่าอ้วนเกิดจากอะไรคือไม่ใช่ไปทานยาลดความอ้วนนะคะไม่ใช่ไป
อืม ค่ะ อดอาหารอย่างบ้าคลั่ง
อดอาหารโอ้โหอาหารอย่างบ้าคลั่งนี่ก็เป็นอีกอันนึงที่ผิด
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งทำให้เมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญอาหารยิ่งเสียไปนะคะหรือว่าออกกำลังกายอย่างโอ้โหไม่สงสารตัวเองไม่รักตัวเองอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำร้ายร่างกายตัวเอง
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าไม่เกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ซึ่งคุณหมอบอกแค่30%เท่านั้นเองเราจะอ้วนได้จากอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
เยอะมากนะคะอาจจะอ้วนมาจากเรื่องของการทำงานของสมองก็ได้
ค่ะ อืม
เวลาเราเครียด ก็ได้เหมือนกันใช่ร่างกายก็คือจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาฮอร์โมนความเครียดก็จะไปยับยั้งฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกอิ่ม
เครียดก็อ้วน ค่ะ อ๋อ
กินอยู่นั่นแหละเหมือนคุณแนนที่เล่าให้หมอฟังเมื่อกี้
ใช่ค่ะวันก่อนเครียดไม่รู้ทำไงเข้าซูเปอร์
เอ อ เครียด ใช
ซื้อข่นมกับช็อกโกแลตกินตลอดเลย
นะโอ้โหช็อกโกแลตนี่ตัวห้ามเลย
อื
คือช็อกโกแลตไม่ใช่ตัวห้ามในแง่ของว่ามันทำให้น้ำหนักขึ้นอย่างเดียวแต่มันทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายและนำไปสู่โรคอื่นอีก
ม ค่ะ ตายแล้ว <chuckles> ค่ะหนึ่งความเครียดทำให้อ้วนสอง
ใช่ ก็ฮอร์โมนตัวอื่นที่อาจจะไปมีผลต่อความอ้วนนะคะก็จะมีในเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์นะฮอร์โมนอินซูลินนะคนที่มีปัญหาฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำการเผาผลาญอาหารก็จะต่ำไปด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
คนที่มีปัญหาดื้ออินซูลินนะคะหรือคนที่มีแนวโน้มความเสี่ยงของการจะเป็นเบาหวาน
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาของความอ้วนได้ง่ายเพราะอินซูลินที่หลั่งออกมาเหมือนกับหลั่งออกมาเยอะแต่ว่าตอบสนองต่อร่างกายน้อยทำให้น้ำตาลไม่ถูกนำไปใช้ก็เกิดเป็นสะสมในร่างกายก็ทำให้เกิดภาวะอ้วนได้เหมือนกันที่สำคัญมากๆหมอว่าเรื่องของการอักเสบเรื้อรังมันเป็นเรื่องที่แบบคนไม่พูดถึงคือคนละเลยไปแต่จริงๆแล้วการอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดมี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ปัญหาเรื่องของโรคอ้วนได้บ่อยๆนะคะอย่างเช่นบางทีอาจจะมีปัญหาการอักเสบเรื้อรังมาจากความผิดปกติของระบบลำไส้ก็ได้
ค่ะ
ก็กลับไปอีกแล้วคือเรื่องของการย่อยและการดูดซึมเวลาที่การย่อยและการดูดซึมมีปัญหา
ค่ะ
มันก็จะไปมีผลต่อการทำงานของสมองพอมีผลต่อการทำงานของสมอง
ค่ะ
ก็ไปมีผลต่อการทำงานของฮอร์โมนต่างๆ เพราะอะไร
อืม
เพราะว่าสมองก็คือตัวที่สั่งงานร่างกาย
ค่ะ
ตัวที่ให้อาหารสมองคือลำไส้ก็คือภาวะการย่อยและการดูดซึม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีปัญหาการย่อยและการดูดซึมไม่ดี สมองทำงานผิดปกติ ก็มี
ระบบรวนหมด
ระบบรวนหมดเลยนะคะเพราะการอักเสบเรื้อรังเนี่ยสำคัญ
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูว่าอะไรที่เป็นสาเหตุของการอักเสบนะคะ
อืม นั่นน่ะสิคะ
มาได้ตั้งแต่อาหารนะคะ
ค่ะ
อาหารที่ก่อให้เกิดการอักเสบทั้งหลาย อย่างเช่น
เออ
ในกลุ่มพวกนมผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมทั้งหมดนะคะ
อืม
ช็อกโกแลตโยเกิร์ต
<laughs> ยกมือเลย
นมเปรี้ยวโยเกิร์ตนมเปรี้ยวในคนไข้บางคนที่ sensitive นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกอาหารแปรรูปนะคะ
อืม
ที่จะใส่พวกผงชูรสหรือว่าสารกันบูด
ค่ะ สารกันบูด
นะคะ ที่ให้อาหารมันอยู่ได้ยาวนานนะพวกกลุ่มพวกไส้กรอกนะคะ
ค่ะ
หมูยอแหนม
อืม ที่คุณหมอพูดมานี่ของโปรดนั้นทั้งนั้นเลยค่ะ
นะคะสา รเจือปนทั้งหลาย สารเคมีทั้งหลาย
ค่ะ
หรือบางทีเนี่ยพวกอาหารทะเลก็จะมีพวกสารพวกนี้เยอะทำให้มันสดนะคะ
อืม ค่ะ
หรือเป็นสารเคมีที่ใส่อยู่ในพวก หมูพวกเนื้อเร่งเนื้อแดงอะไรทั้งหลาย
อืม
ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดปัญหา
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งในผักใบเขียวที่มีปัญหาเรื่องของยาฆ่าแมลง
ค่ะ ยาฆ่าแมลง
ใช่
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดสารพิษในร่างกาย
อืมซึ่งการอักเสบเรื้อรังในร่างกายก็จะก่อให้เกิดโรคอ้วนตามมา
ถูกใช่
มันจะเห็นเป็นผลยังไงคะคุณหมอคะการอักเสบเรื้อรังที่ว่ามันจะแสดงอาการยังไงอะคะ
โอ้โห มันได้
หลายแบบ
ทุกระบบของร่างกาย
อ๋อ
ตั้งแต่นึกอะไรไม่ออก
ค่ะ
brain fog ขี้ลืมนะเดี๋ยวลืมนู่นลืมนี่
อืม ค่ะ
ก็เป็นอันหนึ่งนะคะ หรือติดเชื้อบ่อยๆ อย่างเช่นบางคนอาจจะมีตกขาว
อ๋อ ค่ะ
ตกขาวซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือว่ามีฝีในหูหรือซิสในหูหรือหูน้ำหนวกนะคะหรือว่าแผลในปาก
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีตุ่มนูนขึ้นตามจุดต่างๆ เป็นแบบผื่นคันเรื้อรัง
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ
อืมโอ้โฮ
หรือบางทีก็เจ็บคอบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ท้องผูก ท้องอืดนะคะ ระบบย่อยไม่ดี
อืม
คือมันเป็นได้ทั้งระบบของร่างกายการอักเสบเรื้อรัง
ค่ะ
อาการก็ขึ้นอยู่ว่าระบบไหนที่เรามีความบกพร่องเยอะ มันก็จะแสดงออกเยอะ
อื้อฮืออย่างนี้คุณผู้ชมต้องสังเกตตัวเองแล้ว
ใช่
แบบนี้ต้องได้เวลาดูแลตัวเองแล้วซ่อมร่างชุดใหญ่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาเจาะลึกคุยกับคุณหมอกันว่าเอ๊ะแล้ววิธีการพิชิตอ้วนแบบยั่งยืนแล้วใช้ธรรมชาติบำบัดตามหลักของคุณหมอเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ใช่
หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซินสมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
คุณหมอคะอยากเรียนถามว่าการฉีดยานะคะช่วยลดขนาดกรามแล้วก็ทำให้หน้าเรียวได้จริงหรือเปล่าคะมีอันตรายหรือเปล่าคะ
การฉีดยาเพื่อลดขนาดกรามที่ทำให้หน้าเรียวสวยเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเป็นเทคนิคใหม่ที่ใช้ยาเดิมที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือ botulinum toxin หรือว่า Botox นั่นเองนะคะ การใช้ Botox เนี่ยมีจุดประสงค์หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะฉีดหางตาหว่างคิ้วหน้าผากเพื่อลดริ้วรอยนะคะ สามารถฉีดกรามเพื่อจะลดมุมคางได้ด้วย เอามาฉีดน่องในคนที่น่องโตเป็นปั้นได้ด้วยนะคะ โดยหลังฉีดเนี่ยค่ะ โบท็อกซ์จะอยู่กับเราประมาณ 4-6 สัปดาห์ ภาวะไม่พึงประสงค์หลังฉีดที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ ในกรณีที่ยาไม่ได้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เราอยากจะให้ไปอยู่ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในกรณีที่ไม่ได้ให้คุณหมอฉีดให้เนี่ยนะคะ ก็คือเวลายิ้มอาจจะรู้สึกยิ้มผิดรูป เหมือนกับเวลาที่ฉีดหางตาแล้วมีปัญหากรณีหนังตาตกนั่นเองนะคะ แต่ผลข้างเคียงดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยค่ะจะไม่อยู่กับเราไปนานเกิน 2 สัปดาห์ถึง 2 เดือน โบท็อกซ์มีข้อห้ามสำหรับสตรีมีครรภ์แล้วก็ผู้ที่เคยมีประวัติแพ้ไข่ขาวหรือว่าอัลบูมินนะคะ ทั้งนี้ไม่ว่าใครก็ตามที่สนใจอยากจะฉีดควรจะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจค่ะ
หมอชวนคุยสนับสนุนโดยจินเซ็งโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอยปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่ 2 ของหมอชวนคุยนะคะ คุณหมอขาแนนยังนึกไม่ออกเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการลดความอ้วนอะไรที่นอกเหนือไปจากการกินยา ออกกำลังกาย
อืม
อดอาหารอย่างหิวโซ ถ้าเป็นแบบฉบับของคุณหมอจะพิชิตอ้วนพิชิตโรคด้วยวิธีอะไรอะคะ
ก่อนอื่นเริ่มแรกเลยหมอต้องตรวจ
ค่ะ
เพื่อจะหาว่า สาเหตุของความอ้วนในแต่ละคนนั้นนะเกิดจากอะไร
ค่ะ
อันเครื่องมือที่หมอใช้ screening นะคะง่ายๆคือใช้เหมือนกับใช้สกรีนดูง่ายๆก็จะเป็นเครื่องมือของ Total Bioscan นะคะเราจะให้คนไข้เนี่ย
อืม
test นะคะเพื่อจะดูว่าระบบร่างกายทั้งหมดมีอะไรที่มันผิดปกติไปบ้างคือเราไม่ได้เจาะระบบใดระบบหนึ่งเราดูทั้งหมดเลย
ค่ะ ดูทั้งหมดเลย
ดูในภาพรวมตั้งแต่เรื่องของระบบการทำงานของสมองนะคะว่ามีความเครียดไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
มีสารสื่อประสาทในสมองที่ผิดปกติไปไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าสาเหตุของความอ้วนมันไม่ได้มีสาเหตุเดียว
อืม
บางคนเนี่ยสมองผิดปกตินะคะมีความเครียดสูงแล้วก็มีฮอร์โมนที่ผิดปกติด้วยนะคะบางทีเขาอาจจะมีไทรอยด์ฮอร์โมนที่ผิดปกติมีระบบฮอร์โมนเพศที่ผิดปกติซึ่งทำให้เกิดอาการบวมน้ำหรือบางทีก็จะมีปัญหาเรื่องของอินซูลินทำให้อ้วนง่าย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องระบบการย่อยและการดูดซึมการทำงานของตับที่บกพร่อง
ค่ะ
นะทุกอันเนี่ยมันลิงก์เข้าสู่โรคของความอ้วนได้หมดเลยนะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังหรือบางคนก็มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้
อา ค่ะ
นะคะเพราะว่าภูมิแพ้นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกายได้นะก็ทำให้มีอาการบวมน้ำได้เหมือนกัน
อื ม ค่ะ
นะคะหลายหลายอันพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้หมอจะต้องตรวจดู เหมือนกับดูในภาพรวม มีสารพิษเยอะไหม
อา
มีการอักเสบอยู่ตรงไหน มีการติดเชื้ออยู่ตรงไหน
ค่ะ
หาต้นตอให้เจอ หมอจะทำหน้าที่เหมือนนักสืบ
อืมเข้าไปสืบในร่างกายในระบบต่างๆ
อยู่นั่นแหละแล้วเราก็จะนั่งคุยกันอ้าวดูซิว่าคุณใช้ชีวิตยังไง
ค่ะ
คุณกินอาหารยังไง
อืม
กินยังไง นอนยังไง ออกกำลังกายมั่งเปล่า ความเครียดสูงไหม
อืม
ทั้งหมดไอ้ปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้มันมีผลหมดเลยต่อการทำงานของร่างกาย
ค่ะ
หลังจากที่เรารู้สาเหตุแล้วนะคะ เราก็มีการเจาะเลือด confirm ว่าสาเหตุที่เราคิดว่าเป็นใช่หรือไม่นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะดูว่าคนไข้เนี่ยมีผลข้างเคียงผลแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคอ้วนหรือยัง
ค่ะ อืม
นะคะ ถ้ามีเราก็จะได้ดูแลพร้อมกันไปเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหมอจะแนะนำให้คนไข้เข้าโปรแกรมปรับสมดุลนะคะโปรแกรมปรับสมดุลก็คือโปรแกรมพยายามที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้ดีนะคะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นโปรแกรมปรับสมดุลเนี่ยเริ่มจากก็คือโปรแกรมการปรับการใช้ชีวิตนี่เองเริ่มจาก
อืม อืม
อาหาร
ค่ะ
นะคะ อาหารที่ทานก็ต้องเป็นอาหารที่ไม่ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็เป็นอาหารที่คนไข้ไม่มีปัญหาเรื่องของการแพ้
อืม
หรือไม่มีปฏิกิริยา
ค่ะ
นะคะ เริ่มปรับระบบสมดุลนะคะ ในส่วนของระบบการย่อยและการดูดซึมนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการจะดูแลบำรุงตับทำให้ตับทำงานดีขจัดสารพิษได้ดีขึ้น
อื
นะคะเรื่องของการให้น้ำเกลือที่ช่วยล้างพิษตับ
ม ค่ะ
นะคะ แล้วก็ช่วยขับสารพิษออกทางผิวหนังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีในกลุ่มของอาหารเสริมต่างๆ ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องของระบบกำจัดสารพิษให้ดีขึ้นกว่าเดิม
อ๋ออันนี้คือต้องเข้าโปรแกรมเลย
นะคะ อันนี้คือเป็นโปรแกรมที่เราจะมี1 เดือนนะคะคนไข้ก็จะมาดูอาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ อืม
มีดูแลตั้งแต่เรื่องของกายภาพบำบัดเพื่อดูปรับโครงสร้างของกระดูกนะคะ
ค่ะ อืม
ดูแลทั้งหมดทั้งระบบเลย การกินรับประทานอาหาร การนอนนะคะ
ค่ะ
ต้องนอนให้หลับ เพราะว่าการหลับเนี่ยเป็นการซ่อมแซมที่ดีของร่างกายนะคะนอนเวลาไหนตื่นเวลาไหน
อื ม
แล้วก็จะมี checklist หมดเลยคนไข้ก็ต้องทำบันทึกให้หมอ
ค่ะ
แล้วเราก็นั่งดูด้วยกันคุยด้วยกันในแต่ละอาทิตย์ที่คนไข้มา
ค่ะ อย่างโปรแกรมนี้ที่คุณหมอบอกนี่มันเหมือนเป็นการปรับสมดุลให้กับร่างกาย
ปรับสมดุลของร่างกายใช่
1 เดือนนี่เราจะเห็นผลอะไรบ้างคะคุณหมอ
โอ้ยแน่นอน เห็นผลแน่นอน ตัวที่คนไข้จะรู้สึกเลยก็คือ
ค่ะ
คนไข้จะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังมากขึ้นแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม
อืม ค่ะ
โรคหรืออาการเมื่อสักครู่ที่เราเคยคุยกันว่ามีตกขาวบ่อย แผลในปาก
อืม
ไมเกรนปวดศีรษะ ท้องอืด
ค่ะ
ท้องอาหารไม่ย่อย ก็จะดีขึ้น
ค่ะ
หายนะคะ ถ้าสมมติว่าผื่นเรื้อรังก็หายนะคะ สิวเรื้อรังก็หายนะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย